เปิดตัวแล้วครับกับมือถือสัญชาติญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับกล้อง Leica เซ็นเซอร์หลักเนี่ยขนาด หนึ่ง นิ้วด้วยกันนะครับกับเจ้าตัว Sharp AQUOS R six ครับ
Aquos.
Aquos.
ก่อนหน้านี้ครับทาง Sharp เนี่ยก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่าจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่แต่ก็ได้มีการเลื่อนการเปิดตัวออกไปครับและในที่สุดเจ้าตัว Sharp AQUOS R six ก็ได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยความพิเศษของมือถือรุ่นนี้ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนั่นก็คือจะเลือกใช้เป็นเลนส์ Leica นะครับแถมเซ็นเซอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วด้วยกันนะครับแถมในด้านของความน่าสนใจอื่นๆเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กับมือถือแบรนด์จีนอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ามือถือรุ่นนี้นะครับจะเป็นมือถือที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นหรือว่ามาจากแบรนด์ญี่ปุ่นแต่บอกได้เลยว่าสเปคเนี่ยจะหนักจะเต็มแน่นอนครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูสเปคนะครับในด้านของหน้าจอกันก่อนนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วครับความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สอง เค ด้วยกันในด้านของชนิดหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Pro IXO โอ แอล อี ดี นะครับหรือว่าจะเป็น โอ แอล อี ดี ที่ถูกพัฒนาโดย Sharp นั่นเองนะครับค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์จริงๆ ซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆนะครับตอนนี้มือถือเกมมิ่งนะครับค่า refresh rate สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองหรือถ้าเกิดว่าเป็นมือถือที่ท็อปจริงๆเนี่ยเต็มที่ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแต่ก็จะเป็นมือถือเกมมิ่งนะครับซะส่วนใหญ่ซึ่งเราไม่ค่อยจะได้เห็นนะครับมือถือแบบสเปคกลางๆหรือว่ามือถือรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวออกมาค่า refresh rate จะสูงถึงขนาดนี้นะครับแถมรุ่นนี้เนี่ยยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass หกนะครับการรองรับต่างๆเนี่ยในด้านของหน้าจอครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช ดี อาร์ เท็น plus นะครับแถมรุ่นนี้นะครับยังมีค่า contrast ratio นะครับสูงถึง ยี่สิบ ล้านต่อหนึ่งด้วยนะครับในด้านของหน้าจอเนี่ยถือว่าโหดแล้วนะครับบอกได้เลยว่าในด้านของการทำงานยังโหดขึ้นไปได้อีกนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู ตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์นะครับ RAM ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับให้มาที่ สิบสอง กิกส่วน ROM เนี่ยจะให้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับความจุจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะครับความจุสูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่นะครับมือถือเรือธงหรือว่า flagship เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับมือถือที่สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้นะครับแต่ว่ามือถือรุ่นนี้สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยแน่นอนครับเป็นเลนส์ Leica อย่างแน่นอนนะครับความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วด้วยกันนะครับแล้วก็มีการกันสั่นนะครับระบบกันสั่นเป็นแบบ Duo นะครับนั่นก็คือจะเป็นการกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส บวกกับ อี ไอ เอส นะครับเอาง่ายๆก็เป็นการกันสั่นแบบแกนบวกกับการกันสั่นซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับอีกเลนส์หนึ่งครับก็จะเป็นเลนส์แบบ ที โอ เอฟ ทรี ดี นั่นเองนะครับซึ่งกล้องหลังตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ แปด เค เลยนะครับจริงๆเนี่ยการใช้งาน แปด เค นะครับเราก็อาจจะยังไม่แพร่หลายแล้วก็ไม่เป็นที่นิยมกันสักเท่าไหร่แต่ว่าที่ใส่กันมาเนี่ยน่าจะข่มคู่ต่อสู้หรือเปล่านะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องหน้าครับตัวนี้เนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับในด้านของความจุแบตเตอรี่ต่างๆครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สาม สามสิบสาม วัตต์นะครับไม่รู้ว่าจะแถมมาในกล่องหรือเปล่าเนาะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้น้ำหนักตัวเครื่องครับมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม อาจจะถือว่าหนักไปนิดนึงนะครับสำหรับมือถือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวออกมาเนี่ยน้ำหนักน่าจะไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมประมาณนี้นะครับแต่อันนี้เราต้องยอมรับนิดนึงเพราะว่ามือถือรุ่นนี้ครับให้เซ็นเซอร์มาขนาดใหญ่นะครับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะหนักตามไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็การรองรับต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับระบบ Dolby Atmos นะครับแล้วก็เป็นลำโพงแบบ Hi-Res Audio ด้วยนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi หก ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง แน่นอนว่าพอร์ตการเชื่อมต่อก็ต้องเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับส่วนในด้านของราคานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบราคาที่แน่ชัดนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์หรือว่าข้อมูลต่างๆไว้ใต้คลิปเลยนะครับและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของการเปิดตัวนะครับของเจ้าตัว Sharp AQUOS R6 นั่นเอง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ครับชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปนิดนึงเพราะว่ามีการเปิดหน้าขึ้นนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับทางช่องของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากจะมีอะไรติชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Money Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อน